ทางด้านคุณจิรายุห่วงทรัพย์บอกว่าเนี่ยครม.ชุดเนี้ยครม.เต้าหู้ยี้เพราะประวัติครม.อนุทินหลายคนเนี่ยไม่ได้ขาวสะอาดบางคนมีคดีความถูกชี้มูลความผิดเปรียบเทียบครม.ของคุณอนุทินเลยบอกเป็นรัฐมนตรีเต้าหู้ยี้หลายคนเนี่ยมีพฤติการต้องสงสัยว่าทุจริตในอดีตมีเรื่องร้องเรียนมีคดีในองค์กรอิสระจำนวนมากบางคนนี่ถูกชี้มูลความผิดโดยปปช.บางคนไปเชื่อมโยงกับการฟอกเงินบ้างมีหลักฐานครบถ้วนนะเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยจะตรวจสอบและดำเนินคดีอย่างเต็มที่กับรัฐบาลเต้าหู้ยี้
พรรคเพื่อไทยได้ขอให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเปิดเผยข้อมูลใบกรอกประวัติเพื่อเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีนะครับว่ามีรัฐมนตรีกรอกความเท็จไว้กี่ข้อเพราะว่าบางคนเนี่ยตอบคำถามทั้ง สิบสี่ ข้อว่าไม่เคยทุกข้อทั้งที่ไม่เคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดไม่เคยทุจริตและไม่เคยฟอกเงิน
ค่ะ อืม
ซึ่งเรื่องที่คุณจิรายุบอกว่าถ้าเกิดนำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลความจริงเนี่ยจะได้เห็นทันทีเลยนะว่ารัฐมนตรีคนไหนโกหกกรอกข้อมูลอันเป็นเท็จก็จะดำเนินการถอดถอนและก็เอาผิดต่อไปครับ